อ่า
ฟาร์มเพาะหนูพุก
เขาเลี้ยงเขาทำฟาร์มปศุสัตว์ อันนี้เนาะ หนูกัดแหว่งหมดเลย เนาะมันกัดยันพรมเลย กัดยันพรม เนาะ กัดแม่งยันผ้าหลังคา กัดผ้าหลังคา เปิดผ้าหลังคามานี่คง <laughs> เออแต่ละคัน แอร์เปิดได้นะครับแต่ว่ากลิ่นรุนแรงมากครับ กลิ่นขี้หนูนะ เนี่ยนะ เออคือ แลคโตบาซิลลัส อ่ะถอดมาดูน็อตตู้ก็ขาด นี่นะน็อตตู้ จี ดี ส่วนมากถ้าไม่เคยถอดล้างนะครับน็อตมันจะขาดนะ ขาดคาเลยเอาไม่ออกบ่งไม่ออกครับ เราถอดแผงมาดูเนาะ คือ ฝั่งนี้เอี่ยมอ่อง ฝั่งนี้ครับ ไม่น่ามันถึงเหม็นแบบสุดๆเลยเนาะในตู้มันเป็นยังไงเนาะ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ โอเค เนี่ยครับน็อต ขาดเลย บ่งไม่ออกครับอย่างเงี้ย มันเป็นปีเนียมละลายติดเนาะ ต้องหาแผงคอยเย็นเปลี่ยนอีก